ย่างเข้าสู่ปีศักราชใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ทันจะข้ามเดือน ก็เกิดคดีสะเทือนขวัญ สร้างความหวาดผวาให้คนเมืองกรุงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ใช้ถนนสายมอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรี เนื่องจากมีมือปืนเลือดร้อน ควงปืนขนาด เก้า มม ซิ่งรถยนต์โตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์ไล่กระหน่ำยิงกัปตันสายการบินไทย จนได้รับบาดเจ็บ เพียงเพราะไม่พอใจที่กระพริบไฟหน้ารถยนต์ใส่ ราวสามทุ่มเศษของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร้อยโทพูนวิทย์ เรืองเดช วัย ห้าสิบสาม ปี กัปตันสายการบินไทย ขับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น ห้าสองห้า ทะเบียน เจ็ด สศลา สี่สองสามห้า กรุงเทพมหานคร ลงมาจากทางด่วนศรีรัตน์ เข้าสู่ถนนมอเตอร์เวย์ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ขับเครื่องบินของสายการบินไทย นำผู้โดยสารจากสนามบินสุวรรณภูมิ สู่เมืองเอเธน ประเทศกรีซ ขณะขับรถมาถึงทางแยกต่างระดับทับช้าง มีรถยนต์โตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีขาว ติดทะเบียนป้ายแดง ขับตามหลังมาในระยะประชิด โดยรถยนต์คันดังกล่าวใช้ไฟซีนอน ซึ่งมีความสว่างมากกว่าปกติหลายเท่าตัว สะท้อนกระจกมองหลัง ส่งผลให้ร้อยโทพูนวิทย์ มองถนนไม่ชัด จึงต้องลดความเร็วลง เพื่อให้รถยนต์คันนี้ขับแซงขึ้นหน้าไป ไฟหน้าเขาเป็นไฟซีนอน ซึ่งสว่างมาก สะท้อนกระจกหลังจนมองไม่เห็นทาง ต้องรอให้ขับแซงไป แล้วจึงกระพริบไฟหน้ารถใส่ เพื่อต้องการบอกให้รู้ว่า ไฟหน้ารถของเขา รบกวนคนอื่น ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น ผ่านไปไม่นานก็พบว่า เขาขับตามมาข้างหลัง พร้อมกระพริบไฟใส่หลายครั้งมาก ชั่วอึดใจเดียว ก็เร่งเครื่องขับมาประกบทางด้านซ้ายรถผม แถมยังใช้แสงเลเซอร์สีแดง ส่องเข้ามาในรถ ผมจึงใช้ไฟฉายส่องกลับคืนไป รถคู่กรณีได้ชะลอความเร็วลงไปอยู่ด้านหลัง จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงปืน ไล่หลังผมสองสามนัด ร้อยโทพูนวิทย์ ให้การต่อตำรวจหลังเกิดเหตุ กระสุนปืน พุ่งเข้าใส่กระจกหลังรถ ตรงเข้าเจาะสะบักด้านซ้าย ของร้อยโทพูนวิทย์จนบาดเจ็บ ขณะที่คนร้ายพยายามเร่งเครื่องยนต์ ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด ทำให้ต้องเร่งความเร็วหนีอย่างไม่คิดชีวิต โดยที่คู่กรณีตามลั่นกระสุนปืนใส่ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ราวกับฉากหนึ่ง ในภาพยนตร์บู๊ล้างผลาญ โชคดีที่ร้อยโทพูนวิทย์ชำนาญเส้นทาง จึงขับรถเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ภายในศูนย์ปฏิบัติการบิน สนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างหวุดหวิด หลังเกิดเหตุ ตำรวจสน.ประเวศ เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ ได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อหาเบาะแส ติดตามตัวคนร้าย โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถือเป็นคดีสะเทือนขวัญอยู่ในความสนใจของประชาชน พลตำรวจโทจรัมพร สุรมณี ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ตำแหน่งในขณะนั้น จึงมอบให้ พลตำรวจตรีอภิวัฒน์ ประกมกุล ผู้บังคับการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง นำกำลังตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานถึง ยี่สิบห้า คน ปูพรมหาหลักฐานในที่เกิดเหตุ เป็นระยะทางรวมเกือบ เจ็ด กิโลเมตร ตั้งแต่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หก จุดแรกที่ถูกไล่ยิง จนถึงช่วงกิโลเมตรที่ สิบสอง บริเวณทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานชุดนี้ ใช้เวลาตรวจหาหลักฐาน ต่อเนื่องกันถึง สาม วัน เพื่อหาปลอกกระสุนปืน หลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะสาวไปถึงตัวคนร้าย โดยนำเครื่องตรวจจับวัตถุโลหะ เข้ามาช่วยในการค้นหา รวมทั้งการนำตะแกรงร่อนหาจากขยะที่ได้จากการกวาดถนน ที่เข้าไปทำความสะอาด ในละแวกที่เกิดเหตุ ความพยายามสำเร็จผล เมื่อพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ สอง ปลอก โดยปลอกกระสุนปืนนัดแรก ตกอยู่ขอบทางด้านซ้าย ช่วงกิโลเมตรที่ เก้าจุดเจ็ดสาม อีกปลอก ตกอยู่บริเวณเกาะกลางถนน ประมาณกิโลเมตรที่ แปดจุดเก้าสอง มีรอยประทับว่า รอยัลไทยอาร์มี่ เมื่อนำไปตรวจเทียบแล้วพบว่า ปลอกกระสุนทั้งสองปลอก ถูกยิงมาจากปืนขนาด เก้า มอมอ ยี่ห้อกล็อก กระบอกเดียวกัน และนำไปเปรียบเทียบกับหัวกระสุน ที่ผ่าออกจากร่างร้อยโทพูนวิทย์ รวมถึงร่องรอยตามรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่กัปตันสายการบินไทย ใช้ในวันเกิดเหตุ แล้วพบว่าตรงกัน ขณะเดียวกัน ทีมสืบสวนของสน.ประเวศ ได้เบาะแสจากอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ย่านอ่อนนุชว่ามีผู้ต้องสงสัยนำรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว ทะเบียนป้ายแดง เข้ามาว่าจ้างให้ดัดแปลงสภาพรถยนต์ เพราะมีปัญหาเรื่องไล่ยิงกัน ก่อนที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน สน.ประเวศ จะขยายผลต่อกระทั่งตามไปยึดรถยนต์คันดังกล่าว ได้ในพื้นที่อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันนี้ ถูกส่งต่อให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน พลตำรวจโทจรัมพร นำทีมผู้เชี่ยวชาญ การตรวจพิสูจน์หลักฐานทั้งสามด้าน คือผู้เชี่ยวชาญงานตรวจสอบด้านกายภาพ หาหลักฐานทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี ตรวจคราบเขม่าวดินปืน ลายนิ้วมือแฝง และผู้เชี่ยวชาญด้านชีวะ งานตรวจหา ดี เอ็น เอ ลงมือตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่า รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันนี้ มีคราบเขม่าวดินปืน ติดอยู่ภายในรถ มีลายนิ้วมือแฝงติดอยู่ ดวงไฟซีนอน ถูกถอดเปลี่ยนไป แผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังมีแมลงติดอยู่จำนวนมากแสดงให้เห็นว่าป้ายทะเบียนน่าจะถูกเปลี่ยนขณะที่คิ้วขอบกันชน ติดอยู่ด้านเดียว บ่งบอกว่าเพิ่งผ่านการดัดแปลงสภาพเพื่อหนีความผิดที่สำคัญคือพบสติกเกอร์ติดอยู่ตรงไฟท้ายตรงกับรถคนร้ายที่กล้องวงจรปิดซึ่งติดตั้งอยู่ในจุดเกิดเหตุบันทึกภาพเอาไว้ได้ จากหลักฐานที่ตรวจพบทำให้เชื่อได้ว่า รถยนต์คันนี้เป็นรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ หลักฐานทั้งหมด ถูกส่งให้พนักงานสอบสวนสน.ประเวศขณะที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.ประเวศตรวจสอบประวัติผู้ครอบครองรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันนี้พบว่าเป็นของนายพริศร หรือณัฐพงษ์ห้วยหงทองอายุ ยี่สิบหก ปี หลังเกิดเหตุได้หลบหนีไปกบดาน ในพื้นที่จังหวัดพังงาตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.ประเวศจึงติดตามไปจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนสามกระบอกกระสุนอีกหกสิบนัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือยิงร้อยโทพูนวิทย์จริง หลักฐานที่ได้จากการตรวจพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้คนร้ายรายนี้ดิ้นไม่หลุดและเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยให้ตำรวจสามารถปิดคดีนี้ได้ภายใน แปด วัน ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ